Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก กระบะระดับพรีเมียมรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์ทันสมัยและความแข็งแกร่งในแบบฉบับโตโยต้า ภายนอกโดดเด่นด้วยเส้นสายที่เฉียบคม ไฟหน้าเลดทรงสปอร์ตและกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกหรูหราแต่ดุดันภายในห้องโดยสารกว้างขวางตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังปรับไฟฟ้าหน้าจอสัมผัสระบบความบันเทิงขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางเครื่องยนต์ทรงพลังตอบสนองได้รวดเร็วทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบความปลอดภัยขั้นสูงเช่นกล้องมองรอบคันและระบบช่วยควบคุมการทรงตัว Hilux Travo สองพันยี่สิบหก จึงเป็นตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะที่ทั้งสวยหรู แข็งแกร่งและสมรรถนะเยี่ยม ด้านหลังของ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้โดดเด่นและสะท้อนความแข็งแกร่งผสานความหรูหราอย่างลงตัว ไฟท้ายเลดทรงสปอร์ตดีไซน์ใหม่ให้แสงสว่างคมชัดแม้ในเวลากลางวัน กันชนหลังเสริมความแข็งแรงพร้อมวัสดุกันลื่นเพื่อความปลอดภัยขณะขึ้นลงกระบะ ฝากระบะท้ายเปิดปิดได้อย่างนุ่มนวลและรองรับการบรรทุกน้ำหนักมาก พื้นกระบะบุวัสดุกันรอยขีดข่วนเพื่อยืดอายุการใช้งาน โลโก้ Hilux Travo ขนาดใหญ่ตรงกลางเพิ่มเอกลักษณ์ให้รถดูพรีเมียมขึ้น เส้นสายด้านหลังถูกออกแบบให้โค้งมนแต่ยังคงความบึกบึน เหมาะทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และไลฟ์สไตล์หรูหรา Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ด้านหลังจึงไม่เพียงสวยงามแต่ยังใช้งานได้จริงและทนทานในทุกสภาพถนน Kawasaki Ninja เอช สอง อาร์ ปี สองพันยี่สิบหก เป็นซูเปอร์ไบค์ที่ออกแบบมาเพื่อสนามแข่งโดยเฉพาะ ด้วยเครื่องยนต์ซูเปอร์ชาร์จ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี สี่สูบที่ให้กำลังมากกว่า สามร้อย แรงม้าทำให้ เอช สอง อาร์ กลายเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ทรงพลังที่สุดของค่ายคาวาซากิ ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นด้วยโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์และรูปทรงแอโรไดนามิก เสริมด้วยสีแดงเงางามที่ดึงดูดทุกสายตา มาพร้อมกับเทคโนโลยีขั้นสูงเช่นระบบควบคุมการทรงตัว Quick Shifter โหมดการขับขี่ที่ปรับได้และระบบเบรกระดับสนามแข่งจาก Brembo แม้จะไม่สามารถนำออกถนนสาธารณะได้ แต่ Ninja เอช สอง อาร์ ก็เป็นสัญลักษณ์ของความล้ำหน้าและความเร็วที่ไร้ขีดจำกัดในโลกของสองล้อ เหมาะสำหรับนักบิดที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์ขั้นสุดที่สนามแข่ง เอช สอง อาร์ สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์แต่เป็นผลงานศิลปะที่เต็มไปด้วยพลังและความแม่นยำทางวิศวกรรมอย่างแท้จริง Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์สมรรถนะสูงที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองทั้งพลังและความประหยัดน้ำมัน ขุมพลังดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำ ทำให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจทั้งในเมืองและเส้นทางออฟโรด ระบบเกียร์อัตโนมัติปรับจังหวะเปลี่ยนเกียร์อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ พร้อมโหมดขับขี่หลายรูปแบบให้เลือกตามสภาพถนน ระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์ได้รับการพัฒนาให้ทนทานต่อการใช้งานหนัก ลดความร้อนสะสมและยืดอายุการใช้งาน ช่วงล่างและระบบขับเคลื่อนสี่ล้อทำงานประสานกับเครื่องยนต์อย่างลงตัว เพิ่มความสามารถในการลากจูงและบรรทุกหนัก Hilux Travo สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถกระบะที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ด้วยพลังและความทนทานสูงสุด